สวัสดี เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้ อยู่กันที่จังหวัดสกลนคร พามาดูฮิตาชิครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่ง ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมแบตอยู่ครับ คันนี้เป็นเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เป็นเอกสารเล่มทะเบียน ภาษีนี่น่าจะขาดอยู่แหละ บุ้งกี่ใหม่ ไฟฟ้าตัดแต่มอเตอร์คันเร่งครับ มอเตอร์คันเร่งมันมีปัญหาแกก็เลยเอาเชือกดึงก่อน แต่โหมดต่างๆ ใช้ได้หมด เดี๋ยว มาลองกันนะครับ แล้วผมจะขึ้นไปลองด้วยว่าไฟฟ้ามันครบหมดจริงหรือเปล่า เอฟ ซี คนไหนที่สนใจอยากจะฝากผมขายเครื่องจักรนะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้ครับ หรือทักไลน์มาหาผมก็ได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สี่ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ไปที่ชื่อคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน บรรยากาศดีดีครับ ว้ายฝนตกแล้ว ยังไม่ทันได้ ลองรถเลยครับ ฝนมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องติดแล้วครับ เดี๋ยวมาลองกันครับ ว่าจะ เป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับเดี๋ยวผมไปลองดูก่อน เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ใบแท็กยังหนาอยู่นะครับ โซ่ยังดีครับสปอกเก็ตเต็ม ได้แล้ว ปั๊มมีรั่ว ตรง อ่า โซลินอยครับ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับหมื่นกว่าชั่วโมง แอร์มีนะครับ ไป ไปดูคลิปกันครับ มาดูคลิปกันครับ อ่าอันนี้คือเดินลากได้นะครับไม่มีโหลด ประตูประตูปิดประตู ปิดประตู ปิดประตูให้หน่อย ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ต้องต้องปิดประตูครับถ่ายรูปให้ดูกันว่า เป็นยังไงทั้งคัน อ่าโอเคแก้ว แก้วเลย รอเลยครับ เอฟ ซี เห็นไหม งานผมที่ว่าขายได้แต่ละคันในหน้าไม่ธรรมดาครับ นี่ รัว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  แก้วโทนาแก้ว กว่าผมจะขายรถได้แต่ละคันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ต้องมารีวิวเอง ต้องมีคำตอบให้ เอฟ ซี ได้ให้ให้ฟังก่อนออกเดินทาง แล้วก็ต้องรู้รถระดับหนึ่งว่ารถตอนนี้เอวหลวมไหมเอวกี่เปอร์เซ็นต์ไฟฟ้า ตัดขนาดไหนตัดเฉพาะมอเตอร์คันเร่งหรือตัดเฉพาะเต่ากระต่ายหรือว่าตัดทั้งคันอย่างเงี้ยครับ ต้องมีคำตอบให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ชีวิตเป็นนายหน้าใครว่าโอ้ยแค่โพสต์ขายรถก็จบแล้วโอ้มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ สำหรับผมต้องมีคำตอบให้ เอฟ ซี ครับ แต่ในหน้าบางคนเขาก็ เขาก็มีหน้าที่โพสต์ขายอย่างเดียวครับมันก็ยังว่าแหล้วเนาะคนเรามัน หน้าที่ไม่เหมือนกัน บางคนเขามีหน้าที่โพสต์ขายแล้วแต่ เอฟ ซี ชอบ ไม่ว่ากันครับอาชีพเดียวกัน นี่นะ โอเคแล้วอาจารย์ ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ